ฮัลโหลเต้ Channel มาอยู่กับเกม Free Fire Garena Free Fire นะครับ วันนี้ผมจะทำการสุ่ม EVO นะครับ งั้นไปรับชมคลิปกันได้เลยที่ ฮัลโหลเต้ Channel นะครับ ไปกันเลย นะครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ นี่ฮะโอ้ มีกิจกรรมใหม่ด้วย นี่เติม ครบ 999 เพชรจะได้ท่า แล้วก็ได้หมวก แล้วก็ได้ skin ชิบะ สุ่มชิบะ จำหน่ายชิบะพันดี เฮ้ย พันดีมากเลย ไปต่อ กิจกรรมเปิดดียามค่ำคืน กิจกรรมใหม่ ไปกันเลย นะครับ ดูกันครับว่าผมจะเอาอะไรบ้าง ช่วงนี้ผมมีหมดแล้ว เฮ้ย ได้68หรอ ไม่ 69% เอานี้ก็ได้ อีก279มา เอาอะไรต่อดี เอา มันจะมี60มันจะมี69 50 29% จะเอาไหนก็ได้นะ แต่ผมจะเอา 69% เฮ้ย 19% เอาอะไรดี มีหมดแล้วนะครับทุกคน เอาอะไรดี กล้ามยังไม่มีฮะ นี่ ครบละ60 651กดไป นี่ เดี๋ยวค่อยออกเข้าใหม่นะฮะ ต่อไปนะฮะ สกินปืนฮิว คลิกได้ที่นี่แต่เราไม่เอานะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสุ่ม EVO นะครับ นี่ อย่างเท่ เอาอันนี้ให้ได้นะ มา5ใบกด 1 2 3ไม่ได้ มาดูกัน โอ้ไม่ได้อีกแล้ว โอ้เศร้าจัง โอ้ไม่ได้ โอ้ โง่ ออกแล้ว โง่เห็นไหมครับทุกคน ผมสุ่มได้แล้วนะครับทุกคนนี่ได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ นี่ โอ้เพื่อมีกำลังใจเลยกันที่ผมกดสุ่มต่อกด1ไลค์นะ ไม่ได้ โอ้ไม่ได้อีกแล้ว 1 2 3โอ้ไม่ได้นะครับทุกคน โอ้ได้ลูกแก้วแทน ได้แล้ว7ลูก หาอีก2ใบ นี่ปุ๊บ โอ้ไม่ได้โอ้เพชรหมดแล้วนะครับทุกคน นะครับผมก็จะเอาสกิน นี้เลยนะ ไม่ได้แข่ นี่ อย่างสวยนะครับทุกคน งั้นเราไปเจอการรีวิวกันเลยไป1 2ตุ๊บ นี่นะครับ ผมก็ได้อยู่ในเกมแล้วผมจะไม่ซื้ออะไรจนกว่าจะได้ซองยาวนะครับทุกคน ไป โอ้โห แค่ปืนนี้ก็โหดได้นะครับทุกคนถ้าเกิดผมโดนยิงตายกดดีไลน์นะทุย ไป กระโดดตึ้งตึมตำตุ้ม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 ตำนะฮะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ เครื่องแหลกๆหน่อย ดู จิ๊บ จับ ป๊แปะ นี่เพื่อนยังโหดเพื่อนยังโหด เก็บหมด โอ้โหขอบคุณมากเพื่อนเราจะได้เอาตังค์ไปซื้อลูกซองยาว นี่ซองยาวนะครับทุกคน อย่างเท่ ลวดลายลวดลาย นะครับเนี่ย มีเพื่อน มาเลยครับ นี่ อย่างเทพ ที่พระเจ้าต้องนับถือผมแล้ว กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นี่ละอ้าวแค่เพื่อนนี่ จิบจับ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 จิบ นี่อย่างเทพแรงมาก แรงมากนะครับทุกคน โหอย่างแรง ก็สองดาวอีกแล้วครับ เนี่ยสองดาวสองกระบอก นี่อยู่ด้านหลังอย่างเท่ มันปืนอะไรสองกระบอก อย่างเท่โป้ง โป้ง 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 โป้ง
ได้
โป้ง
อีกคนก็ผิด ต้องปรบมือไว้ต้องปรบมือ
อย่างเท่นะครับทุกคน
อย่างโกงอ่ะ เอาจริงเอาเพื่อนเอาแบบนี้ได้ไงวะ ได้ด้วยเหรอ
อะไรครับเนี่ย มันปิดกัน มาแล้วครับเนี่ย เพื่อนโดนยิงแล้วนะครับทุกคน เราก็ไปช่วยเพื่อนกันเถอะ Let's go โปเกมอน Let's go โปเกมอน แต่เราไม่อยากโปเกมอน เรากระจู้ หัวแตกไปนะครับทุกคน เพื่อนแพ้ได้ไงเพื่อน นี่อย่างเทพ เอานะครับเราก็จะซื้อเกาะ แล้วก็ไอ้กระปอ นี่ ครบเซตเลยเห็นไหม ยิงแบบนี้ได้10 นัดนะเร็วมาก แต่รีโหลดขากะ สองยาวแรงมากนะครับทุกคน โดนนะฮะเครื่องผมมันแหลกเกิน เดี๋ยวรอเปลี่ยนเครื่อง ดูเลยไปทางไหน เกือบตาย ลงไป เจออนุภาพของซองยาวไปครับพี่ อนุภาคของสองยาวแรงมาก จำไว้ ฮิวก่อน healing factor ก่อนนะตอนนี้ ยิงไม่โดนหรอกครับ ออมก็ได้พี่ นี่เก็บได้ตัวสุดท้าย เราต้องมีการเต้นกับหมานะฮะนี่ อย่างเท่ จ่อ แต่ไม่ว่าใครคือเทพ เทพก็คือผมเอง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับทุกคนไอ้เหี้ย